สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขัอต้อนรับทุกคนนะคะ
บ
เข้าสู่ Channel
LadyEs and Mr.
and Mr. Earth เย้
Earth
วันนี้นะคะมาเข้าสู่ช่วง Unbox
Unbox
กับ WCF
CF นะครับผม
Wanokuni Volume 2 เย้
2
อันนี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยมีกี่ตัวบ้าง ทุกคนน่าจะเห็นแบบแวบๆแล้วปะว่ามีกี่ตัว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
คือหรือเรียกสั้นๆว่าโอนิกาชิมะ2นั่นเองครับผม
ด
volume 2เนาะซึ่ง volume แรกเนี่ย เราไม่ได้ pre เราพลาดตกรถไปไม่เป็นไร เพราะว่าเราเห็นว่า มันแบบมันตัวซ้ำเยอะ อันนี้ volume 2นั่นเองเดี๋ยว volume แรกเราจะขึ้นแปะไว้ให้ทุกคนดูว่า volume แรกคืออะไร
ได้เลย แปะ
นี่แล้วความพิเศษของกล่องอีกอันหนึ่งที่เราได้มาเนี่ยทุกทีอ่ะเวลาเราซื้อ มันจะไม่ได้มาเป็นกล่องอย่างนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นความพิเศษมากๆเลยครูมันเป็นกล่องของ volume ลายนี้เลยโอนิกาชิมะ volume 2ถ้าจริงๆอ่ะถ้าส่วนใหญ่คนต้องสั่ง2ชุดอ่ะมันถึงจะได้อันนี้ความพิเศษจริงๆ
อ๋อ ก็คือต้องสั่งแบบ10ตัวอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ก็คือ2ชุดนั่นแหละแต่พอชุดหนึ่งมันมี5ตัวถูกไหม อันนี้แบบสุดยอดมาก
อันนี้ก็คือแบบทางร้านเขา
ทางร้านแถมมาให้
แถมมาให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องกันเลยค่ะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลย เดี๋ยวแกะ โอ้ นี่นะคะ
เอาตัว A เลยกันนี่ตัวนี้ มันจะคือ น้องยามาโตะครับผมรุ่นในช่วงของวัยย้อนอดีต
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีนี่บอกใช่ไหมว่ามีตัวอะไรบ้างในนี้ใช่ไหมเฮิร์ต
ใช่ใช่ใช่
มีทั้งหมด5ตัวนะคะใน volume 2ต่อไป
เป็น B ครับผม
คือคุณเอสนั่นเอง
เป็น S นะครับในฉากเดียวกันด้วยเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงย้อนอดีตเหมือนกันC ครับ เป็น page 1ครับผม
Page 1 ว้าว
D เอ้ย ต้องคู่กันเนาะเขาเป็นพี่สาวน้องชาย
คือ
คือ
อุนตินั่นเอง
อุนติ
ซึ่งอันนี้นะคะถ้าใครดูเนี่ยก็คือจะรู้ว่า Page 1 นะคะกับอุนติเนี่ยก็คือเป็นพี่น้องกันแล้วก็เป็น
เป็นหนึ่งในสมาชิกของ6ล่องนภาครับผม
โอเค ต่อไปอีกตัวสุดท้ายคือ
E ครับ เป่าหวง
เป่าหวง ทุกคนรู้จักเป่าหวงใช่ไหม เป่าหวงคือใคร
เป่าหวงคือหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มร้อยอสูรไคโดนะครับผม แล้วก็เขาเป็น headliner มีหน้าที่ของเขาก็คือคอยจับตาส่งข่าวให้กับไคโด
นี่ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเปิดไปทีละตัวนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรา
ใช่ครับผม
insert ให้ดูอีกทีก็ได้ ไปดูกัน
ก่อนที่เราจะแกะกันนะคะเอิร์ธก็จะมี trick นิดนึงมาบอกก่อนนะ ก็คือ
ก็คือสำหรับใครที่เก็บกล่องอย่างเงี้ย ถ้าสมมติรู้สึกว่าพื้นที่เก็บน้อย ผมแนะนำว่าให้แกะออกหมดเลยทั้งหัวทั้งท้ายเสร็จแล้วพับไปเลย
อ่า
ถ้าใครที่เก็บยาวๆแบบรู้สึกว่าพื้นที่มันเกะกะพื้นที่อ่ะ ก็คือแกะเอาตัว figure ออกไปเลย เสร็จแล้วก็พับกล่องเก็บเอาหนังยางรัดเก็บเป็นเซตเลยก็ได้
อืม อืมแล้วถ้าจะขายล่ะ
มันจะได้เก็บพื้นที่เก็บ ก็แนะนำว่าให้คงสภาพกล่องไว้อยู่อย่างนี้ แต่ว่าเวลาเปิดให้เปิดทางด้านท้ายนะครับผมอย่าเปิดด้านหัวนะ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะแต่ส่วนใหญ่อะเปิดท้ายมันจะดูสวยกว่า
อืมโอเค
เพราะถ้าสมมติใครแกะหัวเสร็จแล้วมันจะมีแบบกล่องยับกล่องเยินเนี่ยบางคนเขาก็ถามว่าไปปล่อยต่อมันก็มีได้แหละแต่มันอาจจะราคาตรงนี้มันก็จะสูญเสียไป
อืมโอเคค่ะ
อันนี้นะครับเรามาเริ่มแกะกันเลย จริงๆถ้าบางคนเขาเรียกว่าไงอ่ะเขาซีเรียสเรื่องการแกะมาก เขาก็จะใช้บรรทัดอ่ะเมื่อกี้งัดสอดเข้าไปตรงเนี้ยระหว่างกลางเสร็จแล้วก็งัดดึงขึ้นมา มันก็จะไม่เกิดรอยอะไรสำหรับบางคนที่เขาเก็บแบบ ต้องการให้เรียบทั้งตั้งแต่อยู่ในกล่องอย่างเงี้ย
นี่สวยงามยามาโตะ
โอเคครับ ก็ แกะออกมานะครับ ก็จะมีทั้งหมด3ส่วนนั่นเอง ก็คือส่วนของตัวละคร ส่วนของเสา แล้วก็ส่วนของฐานนั่นเองครับผม คือน้องเขาน่ารักมากอะ คือเนี่ยอันนี้เป็นในช่วงของการย้อนอดีตเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะแกะเสร็จแล้วค่อยมาพูดทีเดียวกันเนาะ โอเค เริ่มกันเลย let's go ตัวที่2ครับ S ตัวที่3ครับ page 1 ตัวที่4ครับ อุนติ และตัวสุดท้ายครับผม เป่าหวง
เมื่อกี้เราแกะกล่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป
เอ้ย
นี่ อันนี้น้องยามาโตะนะคะ น่ารักปุ๊กปิ๊กสุดๆ แล้วก็เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า มีเสาแล้วก็ฐานมาให้ด้วยนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ ชัดเจน โอเค
S ครับ
S เอาชื่อเดียวกันเลย นี่ แบบเห็นหน้าแบบชัดๆเลยนะคะ น่ารักอ่ะ เหมือนมากอะเนาะเฮีย
ใช่ใช่
คือแบบ เดี๋ยวเรามาดูกัน คือ detail แบบค่อนข้างดีมากๆ ต่อค่ะ
Page 1
page 1 ไปเลย นี่ให้เห็น page 1 ใกล้ๆ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ โอเค ได้อยู่
เดี๋ยวเรารอดูตอนที่ประกอบแล้ว
ได้เลย
นั่นอาจจะเห็นได้ชัดกว่านี้
นี่ อันนี้อุนตินะคะ นี่อุนตินะจ๊ะ รายละเอียดคือแบบดีนะ ต่อไป
เป่าหวง
อันสุดท้ายนะคะ เป่าหวง เป่า <laughs> เป่าและห่วงด้วยนะ เอ้ย ชัดเจน โอเคค่ะมา เดี๋ยวเราแกะถุงพลาสติกกันนะคะ แล้วมาดูน้องแบบใกล้ๆกันเนาะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวได้มีการกรีดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราจะมาดูน้องเป่าห่วงกันนะคะ อ๋อ ว้าว สีแบบ สีชัดมากเลยอะ สวยจัง เห็นไหม
ถ้าในบรรดาทั้งหมด5ตัว เป่าห่วงก็ถือว่าแรงประมาณหนึ่งนะ
ที่แบบในตลาดที่เขาหากันใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ฐานนะคะ
ตัวที่ ออกมาบ่อยสุดก็น่าจะเป็นตอนนี้เป็นเอสกายามาโตะครับผม
อ๋อ
เพราะว่าทำออกมาในหลายรูปแบบมาก
สวยมาก ตัวต่อไป อุ้ย นี่นะคะ อุติ สวยงาม ดีเทลคือแบบดีมากเลยทุกคน น่ารักสุดๆ แบบ detail สีอะไรเงี้ย คือแบบเหมือนตัวจริงอะเนาะเฮีย เหมือนตัวจริง
ก็เหมือนในดูในอนิเมะ
ในอนิเมะเป๊ะเวอร์ เพจวันนะจ๊ะ สีเขียวสวยอะ สีแบบสวยมาก เท่จังเลย สีผมก็คือสวย เอส ว้าว ร่าเริงมาก เอส เนี่ยดูดิ คือแบบ detail แบบว่าดีมาก มีแผลอะไรอย่างงี้เป๊ะเวอร์ เราคือแบบมีกระด้วยนะที่หน้าของเอสอะ โอ้ยหล่อมาก น่ารักสุดๆ และยามาโตะนะคะ นี่ยามาโตะค่ะทุกคน น่ารัก สีแบบดีมาก ชอบหมดเลยนะ คือแบบว่า เรียกว่าอะไร WCF แบบไม่ว่าจะตัวเล็ก แต่ว่าคือสีหรือ detail อะไรอย่างเงี้ย เขาก็คือแบบละเอียดเนาะเยอะ
ใช่ใช่ แต่มันก็จะมีบางจุดที่ WCF อันนี้ต้องบอกก่อนวัสดุมันเป็นPVC ก็คือพลาสติกนั่นเองครับบางอย่างที่ตัวของพลาสติกมันอาจจะไม่ได้ทำเท่าคมเท่าเรซิน
อ่ะ ขอแย้มไว้นิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากดูเรซินนะคะ ก็ จะมีในคลิปถัดๆไปของเรานะคะ ฝากด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เอกก็ให้ทุกคนดูแบบจุใจไปแล้วเนาะ น่ารักไหม
สวยมาก
สวยจริงๆ
คือโดยเฉพาะน้องยามาโตะกับเอสอะคือแบบโหเป็นคู่ที่แบบ นี่สมควรมีเลยอะ น่ารักจริงแล้วก็ตัวเพจวัน แล้วก็อุนติ
ขออนุญาตหยิบน้องมาสักตัวนะคะ โอ้ย น่ารัก ดีดีดี โอ้ น่ารักเนาะ สีแบบดีอะทุกคน
แล้วเดี๋ยวเอามาวางคู่กับไอตัวกลุ่มไคโดนะมันจะแบบ แม่เจ้า damage ทำลายล้างรุนแรงเหมือนกันนะ
ใช่ ก็กลุ่มไคโดที่แบบเฮียเปิดไปในคลิปแรกนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้นะคะ โอเค ก็ถ้าใครชอบให้มาเปิด unbox แล้วก็รีวิวเกี่ยวกับ WCF One Piece แบบนี้อีกนะคะ ก็ต้องรอติดตามในคลิปหน้านะคะ
เนาะคอมเมนต์เข้ามาได้ว่าอยากเห็นแบบกลุ่มอะไรที่แบบเผื่อเราจะมีอยู่แล้วในมือแต่ว่ายังไม่เคยเอามาให้ทุกคนได้ดูกัน
อ๋อ ใช่
ก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย LadyEs and Mr.Earth
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปนะคะ
ครับผม
กดเยอะๆนะคะ ให้ถึงสักขอสัก500 subscribe ก็ได้ตอนนี้ฝากกดด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าอาจจะเป็นเรซินนะคะทุกคน บอกไปก่อน
ได้อย่าบอก
<laughs> บอกไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย